สวัสดีค่ะ พบกับช่องเพาะปลูก channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเพาะปลูก channel ก็ จะพา เพื่อนๆนะคะ ไปดูน้ำหมักจากเปลือกสับปะรดกันนะคะ ที่เพาะปลูก channel ได้เคยหมักไว้แล้วนะคะ มาดูว่าตอนนี้เขากลายเป็นน้ำหมัก EM กันหรือยังนะคะและนี่นะคะ ระยะเวลานะคะผ่านไปประมาณ เดือนกว่าๆนะคะ เกือบ 2 เดือนนะคะ ตอนนี้นะคะ น้ำหมักจากเปลือกสับปะรดหรือว่า EM นะคะที่เราได้ทำการหมักเขาไว้นะคะ ตอนนี้เขาก็กลายเป็น EM ชนิดดีนะคะ เรียบร้อยแล้วที่ว่าชนิดดีเพราะอะไรเพราะว่าลักษณะของเขานะคะจะมีลักษณะออกสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีกลิ่นที่ออกเปรี้ยวๆนะคะ อันนี้จะถือได้ว่าเป็น EM ชนิดดีนะคะ แต่ถ้าเป็น EM ชนิดไม่ดีหรือ EM เสียนะคะ เขาจะมีสีเป็นสีดำแล้วก็มีกลิ่นที่เหม็นเน่ามากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แต่อันนี้เราได้เป็น EMD นะคะ หมักจากเปลือกสับปะรดนะคะซึ่ง เขานะคะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะนำไป ใส่ใน แหล่งน้ำนะคะที่เน่าเสียนะคะ เพื่อช่วยลดในการ เน่าของแหล่งน้ำนั้น แล้วก็ลดกลิ่นเน่าเหม็นนั่นเองนะคะ หรือว่านำไป ใส่ลงในโถส้วมนะคะ เพื่อที่จะเร่งการย่อยสลายนะคะทำให้ส้วมเราไม่เต็มเร็วนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือนำไปทำการย่อยสลายปุ๋ยหมักนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะทำการเมื่อหมักเสร็จแล้วนะคะ เขาเป็นแล้วเราก็จะนำเขานะคะมากรอกใส่ขวดเก็บไว้ใช้ประโยชน์ต่อไปนั่นเองนะคะ โดยวิธีการกรอกก็ไม่ยากนะคะ เพื่อนๆมีขวดพลาสติกก็ใช้ขวดพลาสติกนะคะ หรือ ใช้เป็นโหลใช้เป็นแกลลอนเล็กๆก็ได้นะคะ วันนี้เราใช้จากเศษวัสดุเหลือใช้นั่นก็คือขวดน้ำที่เรากินแล้วนะคะนำมา กรอกนะคะ EM ใส่ลงไปเพื่อเก็บไว้ใช้ประโยชน์ ต่อไปนะคะ หรือเพื่อนๆท่านใดสามารถทำไว้ จำหน่ายได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าถือได้ว่าเขาก็มีราคา ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเราสามารถหมักใช้เองได้ก็จะช่วยลด แล้วก็ ลดต้นทุนนะคะ แล้วก็ประหยัดนะคะมากขึ้นนั่นเองนะคะ วิธีการทำนะคะก็ไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่เพาะปลูก channel ได้เคยทำไว้ นั่นก็คือวิธีการทำ EM จากเปลือกสับปะรดนั่นเองนะคะ ง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะเขาก็กลายเป็น EM เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ กรอกใส่ขวดเก็บไว้ใช้ประโยชน์ได้นะคะ นะคะ หรือเพื่อนๆนะคะที่ชอบทำปุ๋ยหมักนะคะใช้เองเนี่ยนะคะเราสามารถนำ EM นะคะไปผสมกับน้ำนะคะน้ำเปล่านี่แหละค่ะแล้วก็ทำการราดรดปุ๋ยหมักของเราเป็นประจำก็จะช่วยให้ ปุ๋ยหมักของเรานั้นย่อยสลายได้เร็วขึ้นมาก มากๆนะคะ หรือ นำไป ใช้นะคะเป็น เขาเรียกว่า ฆ่าเชื้อนะคะคือนำไป เติมลงในท่อระบายน้ำก็ได้นะคะเขาจะช่วยลดกลิ่นเน่าเหม็นได้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ขั้นตอนที่เราใส่นี้เขาจะมีกากที่ย่อยสลายแล้วนะคะเราจะใส่ กรวยนะคะที่มีตัวกรองนะคะเทลงไปเขาอาจจะไหลช้าก็ใช้ไม้นะคะหรืออะไรก็ได้นะคะช่วยคนเขานะคะเพื่อที่จะให้เขา ไหลลงข้างล่างได้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะเพื่อนๆ นี่เลยนะคะ การทำก็ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่เรากรอกใส่ขวดเสร็จแล้วว่าจะได้เยอะแค่ไหนนะคะ ค่ะและนี่นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะที่เราหมักเมื่อกี้นะคะเราก็ใช้สับปะรดประมาณ 1-2 กิโลนะคะต่อน้ำ5 ลิตรนะคะเมื่อ เสร็จแล้วนะคะเขาเป็นแล้วเรากรอกใส่เขา ก็จะได้อยู่ประมาณ 5 ขวดนะคะแต่ว่าไม่เต็มดีนักนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ อันนี้ถือได้ว่าเป็น EMD นะคะเพราะว่ามีลักษณะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็มีกลิ่น เปรี้ยวนะคะเหมือนกลิ่นเหล้าขาวเลยนะคะ และนี่นะคะก็ เป็นอีกนะคะ ที่เพาะปลูก Channel ได้นำเพื่อนๆมาดูว่าหลังจากที่เราหมัก EM เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเขากลายเป็น EM จะมีลักษณะอย่างไรนะคะค่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพาะปลูก Channel ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพาะปลูก Channel จะพาไปทำอะไรอย่าพลาดเด็ดขาดสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ